สวัสดีครับ วันนี้ใครมีปัญหาเรื่องการอัปเดต Windows นะครับ Windows 10 มันอัปเดตอัตโนมัตินะครับทำให้เปิดเครื่องช้านะครับ กว่าจะรอ Windows อัปเดตเสร็จนะครับผมมันใช้เวลานานนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมนะครับที่เราจะใช้นะครับ ให้เราพิมพ์ไปใน Google นะครับว่า Win นะครับ Update Stop นะครับผมมันจะขึ้นอยู่หน้าแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเราคลิกเข้ามานะครับ ผมเราก็นะครับเลือกนะครับ ผม นี่นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ผม คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ ผม standard กับ แบบองค์กรนะครับ ผมให้เราเลือกฝั่งนี้นะครับ ผมเราก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ ผม พอคลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ แบบนี้นะครับ ผม นี่นะครับ ตรงนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ผม นี่นะครับ คือโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดไว้แล้ว หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผม ก็เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูนะครับ คือตัวโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ผมให้เราดับเบิลคลิกครับ นี่นะครับ จากนั้นติ๊กตัวบนนะครับ ผม นี่นะครับ แล้วกด next นะครับ ผม นี่ครับแล้วกด next ครับ install ครับผม นี่นะครับ เครื่องก็จะทำการติดตั้งนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เขาจะถามว่าเราต้องการที่จะรันโปรแกรมขึ้นมาเลยไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะยังไม่รันนะครับเดี๋ยวแล้วก็ติ๊กออกนะครับ ผม แล้วก็ finish นะครับ ผมคือเสร็จสิ้นนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ จะมาอยู่หน้าจอคอมเรานะครับ นี่นะครับ คือ Win Update Stop นะครับ ผมให้เราคลิกเข้ามาครับ ผมในตัวโปรแกรมนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเห็นไหมครับ ผมพอเราดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมามันจะมีคำว่า disable กับ enable นะครับ ก็คือปิดกับเปิดนะครับ สังเกตนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยมันเปิดอัปเดตอยู่นะ ถ้าผมปิด disable มันตรงนี้นะครับ ผม นี่นะครับ พอผมปิด disable แล้วนะครับ ผมจะมาเช็คอัปเดตตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เครื่องจะทำการอัปเดตไม่ได้นะครับ ก็คือมันจะโดนปิดอัปเดตไว้นะครับ เครื่องก็จะไม่อัปเดตนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะอัปเดต Windows ก็ ง่ายๆ แล้วก็มา enable ครับผมตัวนี้ครับผม เราก็ถ้าเราอยากจะอัปเดตเราก็มาเปิดตัวนี้นะครับ ผม นี่นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราลองมาคลิกดูอีกรอบนึงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือโปรแกรมนี้เราสามารถใช้นะครับ เปิดปิดการอัปเดตของ Windows ได้นะครับ ผมสามารถโหลดมาใช้ได้นะครับ